สวัสดีครับ ผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้จะมารีวิวรถ 10 ล้อดัม2เพลาฮีโน่ FM 3M นะครับ 240 แรง มีระบบลากพ่วงนะครับ เป็นรถดัมนะครับผม สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานนะครับสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 680,000 นะครับผม ลูกค้าที่เครดิตดีนะครับ ใช้เงินดาวน์ประมาณ 80,000 นะครับผม สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0908588220 0933258446 นะครับ เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์ข้างปั๊มบางจากใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ์ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ มีระบบลากพ่วงนะครับ หรือลูกค้าอยากได้เป็นแม่ลูกครับเป็นพ่วงก็เรามีนะครับ ลูกพ่วงก็ยังอยู่นะครับ รถสวยสภาพดีนะครับ เราเช็ครถให้ลูกค้าพร้อมใช้งานนะครับ ฟรีแบตเตอรี่ใหม่ 2 ลูก เช็คระบบเบรกระบบไฟ เช็คระบบดัมเช็คจุดรั่วซึมนะครับ เช็คระดับของเหลว ให้ลูกค้าฟรีพร้อมใช้งานนะครับผม ลูกค้าที่สนใจโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ 0908588220 0933258446 นะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ